ช่วงเช้าๆวันนี้ พามาชมต้นไม้เป็นธรรมชาติธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เปรียบกับเหมือนกับธรรมชาติ ไม่ฝืนอย่างอื่นคือธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาบนขอบฟ้า บ่งบอกถึงยามตอนถึงเป็นตอนเช้า ทุกชีวิตต้องทำมาหากิน รวมทั้งนก รวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างของที่มีชีวิต ต้องก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกันทุกอย่างของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ต้องมีถึงกาลเวลาของทุกอย่าง วันและคืนเลยล่วงท่านมัวทำอะไรอยู่อย่าเพลิดเพลินในเวลา คนเราจะมีอายุน้อยอายุมากไม่สำคัญสำคัญที่ว่าคุณมีคุณธรรมหรือเปล่ามี พรหมวิหารสี่หรือเปล่ามีเมตตา กรุณามุทิตาและอุเบกขาหรือเปล่า คนเราจะสมบูรณ์ต้องประกอบด้วยพรหมวิหารสี่มีศีลห้าอย่างเคร่งครัดยิ่งสมบูรณ์ ประกอบด้วยพรหมวิหารสี่เข้าไปด้วยยิ่ง เพิ่มพูน ความรู้ความสามารถเข้าไปอีก พรหมวิหารสี่คืออะไร เมตตากรุณา มุทิตาและก็อุเบกขา คนเราต้องประกอบด้วยพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตารักใคร่เอ็นดูสรรพสัตว์ มุทิตาแสดงออกเวลาคนอื่นได้ดีอุเบกขาคือวางเฉย เมื่อได้ยินเสียงโน้นเสียงนี้มากระทบทำเหมือนกับปฐพี เมื่อจะฝนจะตกน้อยจะตกมากก็ต้องไม่สนใจ วางเฉยไม่ต้องไปยินดียินร้าย กับคนอื่น นี่แหละคนว่าจึงเรียกว่าอุเบกขาความวางเฉย วางนิ่งในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ต้องไปคิดเรื่องโน้นไม่ต้องไปคิดเรื่องนี้ แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยมันจะเกิดเองไปเองของทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ พอมันตอนเช้ามันก็มีตอนเย็นเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปขวักไขว่ไม่ต้องไปแสวงหา ในเมื่อถึงเวลาของทุกอย่าง ก็ต้องไปตามกาลเวลาของทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มีแล้วก็หายไป ไม่ต้องไปสนใจจะช้าหรือจะเร็วคนเราก็ต้องมีหมดอายุขัย ถ้ามันสร้างคุณงามความดีไว้ละโลกนี้ไปก็ไม่ต้องไปเสียดายอย่างน้อยก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือในภพภูมิที่ดี ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมาน ในร่างกายสังขารอีกเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อาศัยจากผู้หญิงอาจจะเป็นผู้ชายจากผู้ชายอาจจะเป็นสัตว์ก็ได้ถ้าเราไม่รักษาศีลห้าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ถ้ารักษาศีลห้าอีกก็เลยเกิดไม่เป็นผู้ชาย รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดก็จะเป็นเกิดเป็นเศรษฐีคหบดี ถ้าเราไม่รักษาพวกนี้ไว้เราก็จะเกิดชาติหน้าก็จะตกต่ำเข้าไปอีกธรรมะสวัสดีในต่างแดนคำว่าศีลห้า